สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาทาซีรีส์ยูก่อนนอนนะคะ อันนี้หน้าสดนะคะ เดี๋ยวจะพามาทาเซตเปิดใจที่สามารถเปิดใจลูกค้าได้เยอะที่สุดนะคะ ในขั้นตอนแรกในอันดับแรกนะคะ ต่อไปก็จะเป็น full set ไปเรื่อยๆนะคะสำหรับท่านที่มีแบบทุนน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเซตเปิดใจแล้วพาไปทากันนะคะ ค่ะ เซตเปิดใจของเราตัวแรกนะคะ ก็จะเป็นเจลล้างหน้านะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เจลล้างหน้าตัวนี้ หรือว่าเป็นหัวปั๊มก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะใช้เป็นหัวปั๊มก็ได้ค่ะ แล้วก็เป็นหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จก็จะเป็นเจลวิตามินค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทาเจลวิตามินให้ดูก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ ตัวที่2นะคะ เซตเปิดใจก็จะเป็นตัวที่2จะเป็น ตัว night cream นะคะ ตัว night cream ก็จะเป็นสีขาวนะคะ จะแต้มให้ทั่วหน้านะคะ ตรงไหนที่มีบริเวณฝ้าให้เน้นๆเลยนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะลูบค่ะ ต่อไปตัวที่3นะคะ ตัวสุดท้ายนะคะสำหรับเซตเปิดใจเซตแรกนะคะ ก็จะเป็น ตัว กันแดดนะคะ กันแดดนี้ทำไมเราต้องใช้ตอนกลางคืนนะคะ กันแดด ตัวนี้มันจะช่วยให้หน้าเราชุ่มชื้นนะคะทำให้หน้าเราอิ่มน้ำตื่นขึ้นมาตอนเช้าหน้าเราจะไม่แห้งนะคะ หน้าเราจะฉ่ำเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ มันจะช่วยให้หน้าเราชุ่มชื้นนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เราก็ลูบนะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราทากันแดดลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ เซตนี้ก็จะมี ที่เราแนะนำนี้ ตัวนี้จะเป็นเซตเปิดใจเซตแรกนะคะ จะเป็นเซตกล่องแดงนะคะ เป็นเซตกล่องแดงค่ะ ซีรีส์ยูกล่องแดงนะคะ จะมีเจลล้างหน้า แล้วก็เจลวิตามินนะคะ แล้วก็กล่องแดงนะคะ กล่องแดงก็จะมีกลางวันกลางคืนกันแดดนะคะ ตัวนี้นะคะ กลางคืนกลางวันกลางคืนกันแดด ตัวนี้ใช้ได้ประมาณเดือนกว่าหรือว่า2เดือนขึ้นนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,730 บาทนะคะ ถ้าสมมุติว่าส่งทางไกลรวมส่งก็ 1,790 บาทนะคะ ใครสนใจก็ทักมานะคะ